ช่วยกงปอก ไม่เอากินทุกลูกไม่ได้ไว้ขายให้โกนี่
เจด้า
เมื่อกี้ต้อง
เอาลูกนี้
ห้าห้า
เอาลูกนี้
ห้ากินหนึ่งเหรอคะเนี่ย ปอกห้าลูก
เมื่อกี้ต้องให้เขาอาบอาบน้ำเสร็จก่อน
กินหนึ่งลูก เอาตกลงจะเอาตังค์ไหมคะเนี่ย หรือจะเอากินแทน จะกินจะกินไข่หรือจะเอาตังค์
ไลน์ไลน์โนติฟาย
อ่าเสร็จไปแล้ว
เจ็บไปแล้วหนึ่ง
นี่ปอกได้ห้าลูก สวยสวยสวยขึ้น
ปอกเองปอกเร็วด้วยนะแกรีบแกะรีบแกะเลย
เสร็จหนึ่งเสร็จ ค่าค่าปอกหนึ่งลูกเหรอคะ
ไลน์วรพล
ใช่ไหม
ปัญจสิ
ใช่เหรอ ค่าปอกหนึ่งลูก จะเอาตังค์ไหม
เอาตรง
เอาตังค์ด้วย เอาปอกกินด้วยเหรอ จะเอาจะเอาตังค์หรือว่าจะกินไข่
ไม่ได้
กินไข่นะ ไม่เอาตังค์แล้วนะ
เอ๊ะ กระเป๋าตังค์น้องอะ
โอ้ไม่เอาตังค์โอเคดิว
อยู่บนโต๊ะ
หนึ่งลูก
กระเป๋าตังค์เล็กอะซองค่าค่าปอกไข่นะนะคะ
ห้ากินหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
อยู่ตู้เย็นฝั่งโน้นนะมาบอกอาโกด้วยค่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะถือดีๆโอ้โอ้
ตู้เย็นฝั่ง
แล้วไปใส่กระปุกนะคะอืมขอบคุณค่ายังขอบคุณค่าก่อน
กองไว้ก่อน
เร็ว วางไว้แล้วกินก่อนแล้วขอบคุณค่าไม่ก่อน เร็วๆขอบคุณค่าก่อนเร็วๆ
สูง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 
เออ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาจะลงไปปล่อยนะมาเขาบอก
เอามาขัดจังหวะการกินใช่ไหม กินต้องสำคัญกว่านะ
ดู
เขากินหนึ่ง
ไลน์เอโอ
อม
เงินไว้ที่หลัง
เอช
ไอ้แกะไปแกะมาใช่ไหมฮะอ่าลูกสุดท้ายบีแม่แกะกลางเลยจะกัดทิ้ง
เอาลูกสุดท้ายต้องกินแล้วเด็ก
ลูกท้าย กินละ หมดละ
เขาจะกินแล้วไง
หรือว่าเสร็จภารกิจละ
แกะออกกลางไงผ่าออกครึ่งเลยไปหนึ่งได้ไหม
อ่ะหยอดหยอดเก็บแล้ว
เขาบอกว่า เขาบอกว่ากระปุกมันสกปรกนะ
เก็บไว้นะคะจะได้เอาเงินเก็บไว้ทำอะไร
อ่ะรูดซิปลูกรูดซิป
เอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาเงินไปทำอะไรบอกป้าสิ
ไหนดูซิมีเท่าไหร่เนี่ย
บอกป้าสิ
หาดูซิ
อากูชวนซื้อขนมไปนะ
ซื้อของเล่นได้ยัง
หาตังค์ใหญ่เลย แต่ตังค์ในกระเป๋าไม่มีแล้วไงไปซื้อแล้วไงมากกว่า
โอ้โหเริ่มได้แล้วนะเนี่ย เยอะแล้วนะเนี่ย
ฉลาดนะ
ซื้ออะไรได้บ้างคะ จะได้ซื้ออะไร เก็บไว้ซื้ออะไร
ก็บอกจะปอกไข่เมื่อคืนวิ่งออกมาจะปอกไข่
ใช่จะเอาไข่เนี่ยร้องไห้จะเอาในตู้เย็นไปปอกหนูบอกไข่ดิบ
ซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรนะ
จี
น่าจะมาน้ำก่อน
เก็บไว้ซื้ออะไรคะ อะไรนะ
จีเวน
เดี๋ยวอาบน้ำเลยลูกอาลงไปปอกอากง
อ๋อไปเซเว่น ไปซื้อของที่เซเว่นเหรอ
ไปเซเว่น
ใช่ซื้อเซเว่นจะซื้ออะไรอะคะ อยากได้อยากได้อะไร
โอ้ยอะไรจีเจียแม่น่ะ
ซื้อทำอะไรซื้ออะไรนะ
ยื้อ
ได้ตังค์อยู่ไปเซเว่นแล้วหลัวแปะ
ซื้ออะไร ซื้ออะไรคิดออกยัง
อาแปะ
ซื้อเยลลี่ เยลลี่ไหม หรือปีโป้
เพราะว่าได้จุกคนละจุกมา
ปีโป้ไหม
ดูดกันใหญ่เลยไอ้หนมจุกนั่นน่ะ
ปีโป้
ขวดนมอ่ะกับพี่ชาย
เอา
ป้าเพนจับไปแปรงฟันแล้วก็มาดูดอีก
เอาดี